ขายหมดครับ
ต้น
ราคาได้ขายหมด
ต้น
ขายดิ
ขายค่ะแถม
ต้นนี้เท่าไหร่คะ
ใจดี
นี่นี่แถมค่ะแถมเลยแถมเลย
สวนใจดีอยากเข้ามาแล้วกันเข้ามาเสียเงิน ต้นนี้แม่เขาจะเสถียรหน่อย
อ๋
คือต้นยกยอด
เรียนรู้ไปยกตายบ้างไม่ตายบ้าง
อ
อะไรคิวบาร์โค้ดเดี๋ยวมันจะขึ้นเยอะๆพี่แต้ม
โนโนจะเป็นกล้วยจากปาปัวค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับ Yui momo Channel นะคะ วันนี้พาทุกคนนะคะมาที่ หนองจอกมีนบุรีนะคะ เป็นสวนของเฮียซ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่มีต้นไม้อะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ วันนี้เปิดลายแทงให้ทุกคนดูที่ใหม่นะคะสวนใหม่นะคะ เดี๋ยวไปดูว่ามีต้นไม้อะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนเฮียซ้งนะคะเรามาเจอพี่แต้มอีกแล้วนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่
อันนี้เดี๋ยว
อ่ะ
ะ
พี่
สวัสดีครับ
อ่านี่เฮียซ้ง
สวัสดีค่ะเฮียซ้งค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ
เจ้าของสวน
อ่า เดี๋ยวเจ้าของสวนนี้ ตอนนี้มีต้นไม้เยอะแยะมากเลย เดี๋ยวให้เฮียซ้งและพี่แต้มพาทัวร์เนาะ
ค่ะ
เออ
เฮียจะพาทัวร์ไหม
เอาพาทัวร์พี่เตี้ยมดีกว่าเพราะรู้ทุกมุม
<laughs> รู้ทุกมุม
<laughs> ต้องพี่แต้มค่ะพี่แต้มพี่แต้มเป็นผู้พา
รู้ทุกมุม เออนี่ดาวเดี๋ยวผสมดินให้ด้วย
ค่ะ
โอ้อันนี้คือที่
เตรียมให้พี่แต้มผสมดินให้ด้วยนี่
นี่คือผสมดิน
อันนี้คือที่ผสมดิน
ใช่ค่ะ
โอ้
ซื้อ
เพิ่งดาวมาให้พี่แต้มเมื่อวานนี้
ถอยถอยมาเมื่อวานนี้
อย่างนี้เครื่องเท่าไหร่คะเฮีย
อันนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยโอ้ก็คือใส่ใส่ใส่เข้าไปแล้วก็
อืม ตัว
ครับ
นี่ค่ะตัวนี้
นี่เดี๋ยวจะให้ผสมนี่แล้วเรามีพักพวก
นี่ค่ะตัวนี้ค่ะน้องยุ้ยที่ที่เราจะต้องเอามา ลงบ่อ
อ๋อ อันนี้ก็คือทั้งหมด
อัตราใช่ค่ะแล้วก็มีพวกเพอร์ไลท์พวกอะไรก็ว่ากันไป
เออเสียบเสียบอะไรไหมต้องมี
ก็ผสม
ใช่ค่ะใช่ใช่โอเคอ่ะเรามาดู
ตัวนี้อยู่นี่
อ่ะเดี๋ยวไปดูต้นไม้
ต้นไม้กัน
ดูสวนก่อน
กันว่ามีต้นไม้อะไรบ้าง
มาทางไหนเป็นโซนๆก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
คือมันจะเป็นแบบว่าออกแม่ออกลูกค่ะน้องยุ้ย
อ๋อ อันนี้คือวางไว้
เราก็ลง ลงไว้อย่างเงี้ยค่ะพวกเนี้ยคือพวกที่ทำจำนวน
อันนี้คือทำจำนวน
ทำจำนวนค่ะก็จะมีพวกไหมทองประกายดาวหรือ อะไรอ่ะพวก
กล้วยใช่ไหมคะกล้วยไหมทองชื่อไหมทองชื่อประกายดาวอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะพวกกล้วย ชื่อค่ะ ใช่ชื่อชื่อค่ะ
กล้วยประกายดาวเป็นไงคะ
กล้วยประกายดาวก็จะเป็นแนวอ่าคือต้นต้น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาตั้งมาเนาะคือไอไอพวกนี้จะเป็นแนวเขาตั้งมาตั้งแต่ที่มันออกลายที่เขาเป็นแบบต้นแรกแบบเนี้ยค่ะเขาเลยตั้งชื่อไว้แล้วใครมาต่อยอดก็เหมือนแบบเรียกกันต่อๆมาอีกทีนึงอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ซึ่งถ้าเกิดของเราในสวนเนี่ยอยู่ดีๆมันมีลายที่แบบพุ่งปี๊ดมาเนี่ยเราก็สามารถตั้งชื่อของเราได้
ตอนละสวนยังไม่ชัดเจน
ใช่ค่ะ อ่า <laughs> อืม
ชัดเจนดี เพราะว่าต้องแยกเลยพี่แรกมาเป็นประกายดาวกับไหมทอง
ค่ะอือฮึ
แบบนั้นคนที่เล่นเนี่ยจะงง บางทีว่าลายลาวา สวน หนึ่งก็บอกว่าลายลาวา แต่นี้พอเรามาดูปุ๊บคนซื้อนี่จะสับสน เราว่าไหมทองก็คือรายละเอียดประกายดาวก็จะเป็นแบบไหนพี่แต้มดูเอา
ปากกาดาวก็จะอีกแบบหนึ่งทีนี้เสร็จแล้วมันมัน
เพราะหลายชื่อเกิน
คือเฉดเฉดเนี้ยมันจะมีกลุ่มอะไรประกายดาวไหมทองหรือกระทั่งเทพธิดาวากิว
อืม
จะเป็นแนวพื้นเขียวแล้วก็ขีดแดงแต่
พื้นเขียวขีดแดง
ใช่ค่ะพื้นเขียวขีดแดงแดงออกส้มอะค่ะเสร็จแล้วทีนี้มันก็จะเป็น
อ๋อ
น้องไม้
ลักษณะความละเอียดที่ ที่แบ่งแยกอีกทีหนึ่ง แต่ส่วนที่จะแยกออกไปอีกคือความละเอียดของลายในนั้นที่จะแยกออกเป็นไหมทองเอยหรือเทพธิดาวากิวพวกนี้ค่ะ
หูช้างด่างเหลืองเยอะด้วยนะที่เนี่ย
หูช้างด่างเหลืองเยอะค่ะ
นอกจากกล้วยแล้ว
ใช่หูช้างด่างเหลืองกำลังทำจำนวนอยู่ค่ะเล็กๆน้อยๆตะมุตะมิ
อันนี้คือทำจำนวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำจำนวนกันไปก่อน
ต้นแม่นี่ไม่ได้ขายเลยใช่ไหมคะ
ต้นแม่ตั้งค่ะตั้งตั้งไว้ก่อนค่ะยังไม่ขาย
ขายหมดครับราคาได้ขายหมด
ต้น ต้น <laughs> ต้นเนี่ยค่ะพวกพวกพวกอย่างเงี้ยยกได้ค่ะพวกอย่างเงี้ยยกได้
ผมจะ ผมจะคุยตรงหน่อยจะไม่อ้อมเท่าไหร่
อ่า
เนี่ยค่ะ
อย่างนี้ก็ขายแล้วเหรอเฮีย
ขายดิ
ขายค่ะ
ต้นนี้เท่าไหร่คะ
ต้นนี้เหรอจากสายตาเราจะขายที่เท่าไหร่นี่แถมลูกด้วยนี่
โอ้มีลูกด้วย
แถมลูก
ต้นนี้ผมก็ต้อง ขายแพงไม่ได้เนาะเดี๋ยวเขาจะไปติดดอย
อืมค่ะ
อ๋อ
เอาสักเจ็ดพันแต่ตัวนี้แม่เจ็ด
ฮะ
เจ็ดพันน้องยุ้ยยกเลยค่ะ
พัน
เจ็ดพัน
เจ็ดพันปะ
ไม่คือผมผมทำสวนผมต้องให้
โอ้ แถมลูกด้วยเหรอคะ
ต้องให้เขาไปต่อได้
นี่นะคะก็ราคา
เจ็ด
ปล่อย
อยู่ที่เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
รวมลูกด้วย
ค่ะรวมลูก
แถมเลยสวนนี้
ลายดุด้วย
นี่แถมนี่นี่แถมค่ะแถมเลยแถมเลย
ใจดี สวนใจดี
โหส่วนนี้ก็ต้อง
อย่าเข้ามาแล้วกันเข้ามาเสียเงิน
อืม
เข้ามาเสียเงินทุกคนพร้อมเสียเงินนะคะอย่างต้น
อืม
ใช่
ใหญ่อะคะเฮีย
ต้นใหญ่แบบนี้ก็ต้นนี้เอาสักเท่าไหร่ดี หมื่นห้าแพงไหม
หมื่นห้าเหรอ
อ่ะหมื่นห้าไปได้ไหมเนี่ย
ใหญ่ขนาดนี้นะ
ก็คือให้เขาไปต่อได้
ลายสวยด้วยนะ
ต้นนี้แม่เขาจะเสถียรหน่อย
มีลูกด้วย
เอาพิเศษใครเจอคลิปนี้อ่ะ
ซื้อมาห้าแสนต้นแม่
ใครเจอคลิปใครเจอคลิปแบบ
บินน้องไม้ขอร่มอีกหน่อยขอร่มอีกสักสองคันไปหาให้หน่อยปะ
สวนเฮียซ้งรอบนี้ใน YouTube ราคานี้อ่ะ
ราคานี้
เฉพาะพิเศษ
พิเศษเฉพาะในคลิปเนาะ
ลองหาดูที่ลองหาดูที่ลูก
พิเศษพิเศษอ่ะ
โอ้ราคาดีมากเลยค่ะอย่างต้นเล็กๆก็ราคา
โอเค เนี่ยค่ะกลุ่มนี้น่ารักน่ารักน่ารักอะอ่ะไปที่
ขอร่มเพิ่มหน่อย
สองพันห้าร้อย บ้าง สองพัน สามพัน อะไรก็แล้วแต่แบบแล้วแต่ในการที่เขาจะซื้อจำนวนด้วยเพราะส่วนมากถ้ามาแบบนี้เขาจะเหมือนพวกรวบจำนวนนะ
อ๋อ
เอาวันไหน
คะ
อ๋อ
ของ
ถ้าซื้อจำนวนก็จะได้เป็นราคาแบบ
ใช่
คือตอนนี้ผมจะทำจำนวนให้เขาไปต่อได้
ส่งไปอีก ค่ะ ใช่ค่ะ
คือผมจะเน้นเพาะเป็นสวน
ค่ะ
อืม
ทำแบบพอเพียง
โอ้อันนี้ก็
ห้าร้อยก็ขายอย่าต่อแล้วกัน
สวยงามอืม
<laughs> ต้นนี้ก็ขนาดราคาสนนราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ต้นไหนครับ ต้นไหนเอ่ย
โซนนี้โซนนี้
โซนนี้เหรอ
ต่อต้น
อ่ะราคาไหนบ้างอ่ะ
ก็ไม่น่าเกินสามพันห้านะ
ไม่เกินสามพันห้าเนาะโซนนี้
อืม
เพราะว่าคือเขาต้องไปขายต่อ
อืม
อืม
นะ คือสถานที่ผมพร้อมหางานลูกน้องทำ
โอ้
อ่าแล้วเรามีที่ไม่ได้ไปซื้อที่นะครับเพราะว่ามีอยู่แล้ว
ค่ะ โอกินาว่าหัว
โอกิ
โอเค
หูช้าง
อ่าอันนี้ก็จะหูช้าง
หูช้างต้นกลางก็คือไม่ได้ตั้งแม่ขายเหมือนกัน
ตั้ง
ผมยกยอด
ใช่ไหมคะ อ๋อนี่คือต้น
ยกยอดอ๋
เรียน
ยกยอด
อ
รู้ไปยกตายบ้างไม่ตายบ้าง
ค่ะ อ๋อฝึกฝึกใช่ไหมคะ
ฝึกไปเป็นล้านแล้วนะต้นที่ตายเนี่ย
อืม
<laughs>
แถวนั้นไม่เป็น
โอ้แล้วอย่างเฮียอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าคนเขามาไม่ถึงอย่างเงี้ยอยู่ต่างจังหวัดอ่ะมีแพ็คส่งไหมคะ
นี่กำลังหัดแพ็คอยู่
อ๋อกำลังฝึกหัดแพ็คอยู่
เพราะว่าคนยังยังยังทีมงานยังไม่พร้อม
อืม
ก็แนะนำมามาซื้อที่สวนดีกว่าเนาะ
ใช่แต่จริงๆเราอยากให้มาแต่ถ้าเกิดไกลๆเนี่ยบางทีซื้อตามรูปเราก็
ถ้าถ้ามา อ่า
แต่ไกลนะถ้าเกิดเขาเชื่อเครดิตเราเราเราส่งให้อยู่
คือเป็นโมเมนต์ว่าถ้าเห็นของจริงหรือการเข้ามาในสวนแล้วเนี่ยมันจะแน่นแน่นนะที่นี้คือแน่นในเรื่องของการตัดสินใจได้ได้แบบ
อืม
โชะเชะโชะเชะได้ได้ได้เร็วขึ้นแล้วก็แบบเหมือนผูกมิตรไมตรีกันในเรื่องของต้นอื่นๆไปด้วยใช่ค่ะใช่
ด้วย
นัดรับได้นัดรับชนมือ
คอมมนาดแฟชั่นไอแลนด์อะไรอย่างนี้ก็ได้
ได้ เพราะวันนี้ผมไปที่งานแฟชั่น
ได้เลย
วันแรก
อ๋อ
ค่ะนัดรับได้
ก็ได้เหมือนกันเนาะสองใบสามใบ
พันห้า
เริ่ม
อืม
ต่อก็ขาย
ต้นก็ พันห้านะคะ
พันห้าเริ่มต้นที่พันห้า
เริ่มต้นที่พันห้าก็แล้วแต่ต้นแล้วแต่ลายเนาะ
อ่าพันห้าสองพัน
ใช่ค่ะใช่ใช่คือจริงๆไม้พวกเนี้ยมันราคามันก็แบบเหมือนเหมือนไม่ได้ตายตัวเนาะพอฟอร์มเปลี่ยน ราคามันก็เปลี่ยนตามอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพูดตามตรงก่อนเลยใช่ค่ะใช่
ใช่ใช่พอพอใบขึ้นเนาะ ใบขึ้นต้นใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะคือเหมือนเหมือนวันนี้อย่างบอกว่าเออพันห้าแต่อีกแบบอีกอาทิตย์หนึ่งผ่านอย่างเงี้ยพอมันขึ้นมาใหม่แล้วขึ้นมาอีกเนี่ยมันก็ไม่ใช่พันห้าแล้วนะกระถางนี้อะไรอย่างเงี้ยต้อง
อ่า
อืม
ต้องแจ้งนิดนึง
คุยนะวันนี้ คุยนะวันนี้
ใช่ค่ะ ใส่
ยูคาตัน
ยูคาตัน
อันนี้อันนี้ยูคาตันไม่ด่าง
ยูคาตันไม่ด่าง
ซื้อมาศึกษาก่อน
อ๋อยูคาตันไม่ด่างเนาะ
ครับ
ค่ะยูคาตัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแพงตอนนั้นเลยลองลองมาก่อนมายกยก
ปกติ เอาเขาเรียก
เอามาลอง
ยอดก่อน
ว่า
เลี้ยงใช่ไหมคะ
มาลองเลี้ยง
มาลองยกยอดโอ้ยออกดีเลยเนี่ย
แล้วก็ศึกษา ศึกษาวิชา
อ่า
ศึกษาวิชา
แล้วก็ฝึกความรู้ของตัวเองไป
อ๋อ
พวกข้างล่างก็คือ ทำจำนวนไว้เหมือนกันนะคะแถวล่าง
แรกๆแจกแถม
ค่ะแถวล่างไป
อ๋อ
ลูกขายหมดแล้ว
เสือ
ลูกขายหมดแล้ว
<laughs> ครับ
เสือเพ่นเสือเพ่นเสือภูเขา
ตั้งชื่อเสือเพ่นเลย
อย่างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่
เสือเหรอคะปกติแล้วที่อันนี้ต้นแม่
อันนี้แม่เขาไม่ได้ขาย
แม่เขาต้องเก็บไว้ต้นนี้สวย
ต้นแม่ ต้นนี้ตั้งไว้ค่ะต้นนี้ตั้งไว้เป็นเขาเรียกว่าตั้งแม่พันธุ์เนาะส่วนหน่อนี่ก็อยู่ที่ขนาดของแต่ละหน่ออีกทีนึงมี option มากน้อยแค่ไหนเรื่องมีหน่อติดหน่อแถมอีกอะไรเงี้ยมันเหมือนว่ากันไปตามหน้างานค่ะอ่าต้นนี้เสือภูเขา
ต้นนี้ ขายราคา ลูกต้นนี้นะผมขายไปแล้วห้าหมื่นต้นนี้
จองแล้วราคาอยู่ที่ห้าหมื่นนะคะ
ครับ ห้าอ่าที่ห้าหมื่นที่จับต้องได้ที่ว่า
อืม ค่ะ
เอาไปทำกำไรได้อะ ต้องต่อยอดได้เนาะ
พวกนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มพายุเนาะ
ลวดลายจะต่างกัน
พายุเนี่ยแดงอินโดค่ะแดงอินโดแต่มันก็จะมีความคล้ายกันนะยุ้ยพี่แต้มว่ามันมันก็คล้ายๆกันแหละ
ตอนนี้แดงอินโดเขาจะดูอะไรเขาไว้อะไร คิว อาร์ code เดี๋ยวมันจะขึ้นเยอะๆ
คิวอาร์
แต่ถ้า
code
อ่าเนี่ยคือแดงอินโดถ้าเกิดเป็นเสือภูเขาเนี่ยเขาจะไม่มี
อืมอันนี้ไม่มี
นะ
คิว อาร์ code
ครับออกที่ใบเลย
คราวนี้จะมี
ใบ
คิว อาร์ code เป็นเส้นๆหน่อย
ใช่ นี่แบบเนี้ยลายพยงพายุ
อ๋อ คิว อาร์ code นะคะ
ครับ อันนี้เป็นพายุใหญ่
นี่เป็นพายุใหญ่
พายุใหญ่แดงอินโดครับ
มีบาร์โค้ดเหมือนกัน
ใช่ ก็เราตั้งแม่พันธุ์ก่อนถ้าได้ราคาเราก็ปล่อยไป อันนี้ก็เป็นลาย ไหมทองแล้วกัน เนาะพี่แต้ม จะเรียกชัดเจนดีไหม เป็นลายถี่แบบเนี้ย จะถี่หน่อยหนึ่งนะครับ อยู่ใต้ใบ อ่าเดี๋ยวจะไปเจอประกายดาวก็อีกแบบหนึ่ง
อืม
จะได้ถ้าเรียกเหมือนกันก็จะเข้าใจกันอันนี้ ต้นของ
ปลากัดหม้อค่ะ
ปลากัดหม้อ
ลูกเขาเรียกว่าทายาทค่ะไม่ใช่ต้นค่ะก็คือเป็นทายาทของปลากัดหม้อของน้องเบิ้ลปทุมราช
อ๋อประกันหม้อ
เจอลาดีเปล่า
อ๋อ
ค่ะ
เนี่ยใบไปเลย
อันนี้ยกมาแยกมาจากป่าไผ่เมืองนนท์แล้วก็เอามาวางที่
เออ
มาไว้ที่นี่
ที่ก็คือว่า เอามาเลี้ยงดูแบ่งกันค่ะเขาเรียกว่าแบ่งปันกันค่ะแบ่งปัน
เออแบ่งกัน แบ่งปัน
แล้วอย่างโอกิต้นใหญ่อย่างเงี้ยคะ
ยกเข่ง
โอกี้เหรอ
ขายเหมือนกันยกเข่ง
ขายหมดครับ
โอ้ราคายังไงบ้างคะไหนยกตัวอย่างสมมติ
ยังไงดีนี่จะบอกยังไงดีแบบนี้
สมมติเป็นต้นนี้ ก็ราคาคุยกันก็ได้เนาะ
ใช่ราคาต้อง
หน้างาน
เพราะว่า
ต้อง
ค่ะ
ราคาขึ้นลงตลอดเวลา
มาคุย ใช่มันขึ้นลงขึ้นอยู่ตามท้องตลาดอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ใช่ เขาเรียกว่ามันเหมือนตามกลไกอ่ะสมมุติว่า
อืม
ถามวันนี้แล้วพอราคาอีกอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยน
เขาไปก็ให้เขาไปต่อได้
อืม
ค่ะ
ปกติเฮียซ้งขายใน Facebook อะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ก็ไม่เท่าไหร่ครับเพราะผมจะขายแบบ แบบไหนอ่ะ เราไม่ค่อยมีเวลาเพราะผมทำอาชีพของเก่าด้วยเนาะ
อ๋อทำหลายอย่าง
เราก็พยายามอยากขายที่บ้านแล้วให้ลูกค้าเอาไปไปต่อยอดได้แบบนี้คุณยุ้ย
ต้นนี้ก็ขายใช่ไหมคะ
ขายครับ
เรียกว่าราคาเฉพาะกิจนะคะถ้าเกิดใครเจอคลิปที่น้องยุ้ยปล่อยออกไป แล้วทักมา
อืม
ได้ราคาตามที่เราระบุ
ทักก่อนเนาะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ไม่ใช่ปีหน้านะ
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่แบบว่าเห็นอันนี้เราก็ยึดถือไว้
<laughs> เออ อ่าต้องดูระยะเวลา
แล้วแล้วมาอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าได้มาจาก มาจาก YouTube ค่ะตืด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 เนี่ย
อ่าเพราะว่ามันจะมันจะขึ้นลงตามขนาด
อ่านี่ค่ะจำนวน
ที่จะไปเอาลงสวนที่นู่น
จำนวน จำนวนเน็ตเน็ตเลยจำนวนมาก เสน่ห์จันทร์ประกายดาว
โอ้ประกายดาวเพียบ
ประกายดาวทางนู้นก็มีประกายดาวนะคะน้องยุ้ยทางนู้น
โอ
ทางนู้นเซ้เลนโปโตล่า
อืม
โอ้ เยอะแยะมากมายนะคะ ใครที่หาไม้จำนวนอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ ใครที่ที่เน้นจำนวนเนี่ยก็มาที่สวนได้เลย ทางนี้จะเป็นผู้ต้นแม่พันธุ์ค่ะ จะมีการทำสาวให้อะไรก็ว่ากันไปเนาะ
อันนี้
เพราะว่ากล้วยถ้าเกิดเราปล่อยแล้วแบบเราไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ตัดเลย เขาก็จะแบบเหมือนเหมือนเขาจะออกเครือเร็วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ยในในในเรื่องของแบบพอเขาแก่ได้ระยะหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดเราปล่อยเลยตามเลยเนี่ย มันไม่ใช่หนีลมหนีพายุ แต่คือถ้าเกิดเขาออกเครือเขาจะสิ้นอายุไข แต่การที่เราตัดแบบนี้ค่ะ
อืม
มันจะทำให้เขาเป็นสาวอีกรอบแล้วเขาจะยังไม่ออกเครือ มันจะทำให้เขามีลูกต่อ
อืม อ๋อ
อันนี้โนโนค่ะ
ตรงนี้โนโน โนโนนี่น่าจะมีสองสายพันธุ์นะที่อยู่บ้านผมพี่
กล้วยโนโนะ
โนโนจะเป็นกล้วยจากปาปัวค่ะ
แต้ม
จะอยู่ในกลุ่ม Flower Banana
กล้วยจากปาปัวนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ทางนู้น
สีสดใส
อืม
ใช่
สีสี
เหมือนไซเรน
ใช่
สีงามสีชมพู
ก็ที่มีแปลกๆก็คือ
สีแดงจัด
Super Black
อื
นะ
ม
ที่เข้ามา
อันนี้คือ Super Black
Super Black
Super Black Super Black ก็คือมาจาก
เอฟ บีอ้าว
เอฟบี เกาะปาป่าปาปัวเหมือนกันปาปัว
อ่า
ค่ะ
นิวกินี
อันนี้
Super Black เนี่ยจุดต่างมันคือแบบเห็นไหมคะ จะออกสีสีเปลือกมังคุดไหมยุยว่าไหมมันจะเข้มแล้วเป็นสีเนียนเป็นแบบเปลือกมังคุดอ่ะอ่ะฮะเนี่ยสองต้นเนี้ยสังเกต
ค่ะ
ยังห่วงกันมีน้อยนะ
ได้ ค่ะ
มีน้อยตัวนี้
เยอะจริง
ช้างเหลืองเยอะค่ะทำจำนวนไว้จริงๆนะช้างเหลือง
ไม่ตัวนี้ผมจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์
อืมนั่นแหละค่ะ
ๆอ๋ออันนี้คือแม่พันธุ์เลย
ใช่เพราะว่ามันให้ลูกเสถียรดี
อ๋อ
มันไม่
อืม
ให้ลูกสวย
ค่อยหลุดเท่าไหร่
เตรียมตั้งค่ะ
อันนี้ยกยอด
อ๋อนี่
คือเดี๋ยวนะ คือกรณีพวกนี้เหมือนตั้งไว้แหละ แต่ถ้าเงินมาก็ว่ากันอีกที
<laughs>
<laughs> ว่ากันไปตามหน้างานค่ะ โอ้อันนี้ด่างขาว โอ้ก้อนนี้น่ารัก
หูช้างด่างขาว
เนาะ แต่ทำไมดูนางเหลืองอันนี้ใบอ่อน
อย่างนี้ก็คือยังไม่ขายเนาะ
ยังมีน้อยอยู่
ใช่ไหมคะ
มีน้อย
ยังมีน้อยอยู่ก็ทำจำนวน
แต่ถ้ามาอยากแบ่งก็อาจจะแบ่งให้สักต้น
อืมขายไหมคะเฮีย
ตัวนี้
ลูก
ลูกก็ขายแต่ว่ายังจะตั้งไว้ก่อนจะเอาเป็นสวนไซเรนสักหน่อย
นี่จะทำเป็นสวนไซเลยอุ้ยน่ารัก
เออ
อืม
ต้นนั้นน่ารัก
เนาะจิ๋ว
เพราะ
สีชมพู
จิ๋วมากเลยยุ้ย
ว่ามันมีสีนู่นสีนี่วันนั้นขายไปสองต้นก็เลยว่า
จิ๋วมากเลยค่ะ
เราซื้อมาช่วงแพงก็เลยขยาย
เนี่ยต้นนี้ต้นนี้ดีลาย
ต้นนี้ต้น
ไป
ดีลายดี
นี้ลายดีลายดี
อันนี้มาจากไข่
อ๋อนี่มา
ลายดี
อ่าถ้าเกิดมาจากหน่อต้น
จากไข่
นี่นี่ดูนี่
จะใหญ่หน่อย
ลายดีมาก
เออ
ต้นนี้ควรเก็บ
ต้นนี้
เป็นแม่พันธุ์
ครับ
อ่า
ต้นนี้ต้นนี้
โอ
เพราะราคายังแพ้งกันอยู่
ลูกดกเนาะ
อืม
เป็นไข่อันนี้ออกจากไข่เลยถางเล็ก
กะว่าจะทำสวนไซเลนดิบิตี้ซิสักนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ๆครับ ก็โปโตล่าหน่อยจำขึ้นใจเลยสองตัวนี้
<laughs>
ก็ทำให้เราจำ
อ๋อเลยนะเฮีย
ใช่เอามาต้นเป็นล้านดินี่เอามาเท่าไหร่นี่ล้านหนึ่งแสนหรือไงเนี่ย
นี่ โอ้แล้วก็เกตเฮียเอามาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้เอามาแสนกว่าบาท
จริงเหรอโอ้ออกใบใหม่สวย
อืมสวยค่ะสวยสวย
อ่า
โอเค
เข้าได้เลย
โอเคปะ มาค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องอบนะคะ ห้องอบนี้คือค่อนข้างมีเนื้อที่อยู่ดูค่ะ ลูกเต้าเหล่ากอ
บุษราคำ
บุษราคำ
มีต้นเดียว
ต้นเดียวเฮียจัดมาเท่าไหร่
ผมเอากล้วยแรกแล้วตอนนี้ตอนนั้นเนี่ยเราเพิ่งมาเปิดดูโอ้โหดินเหนียว
อ๋อ อ่า
ผมก็เลยเอามาชำใหม่ทำไมไม่แตกสักที
อืม
อ๋อก็เลยเปลี่ยนดินให้
อ่าตอนนี้เข้าห้องอบตัวนี้เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับกล้วย
อืม
แต่ก่อนผมมันก็ทำตายอยู่ ข้างหลังมีห้องนี้ก็สะดวกหน่อย
ไปสำหรับอบยกยอดก็มาวางตรงนี้เลยทั้งหมด
ครับ
ขุดอบชำเนี่ยแหละค่ะ
สะดวก
เพื่อ
ใช่
เร่งรากน้องเนาะ
ครับ อ่าจะออกไว
ดอกไวรักษาอุณหภูมิ
ของผมนี่ประมาณเก้าวันเก้าวันท่านรีบนะ
เก้าวันสิบวันสิบห้าวันประมาณนี้เนาะ
อ่า
ใช่ค่ะใช่ใช่
ก็ถ้าเรารีบ ซุกไว้ข้างหลังอีก
ป่ะ
ซุกไว้ข้างหลังอีก อันนี้ประกายดาวแล้วกัน
มา
โอ
เนี่ยค่ะ กลุ่มเนี้ย
้
เนี่ยกลุ่มประกายดาวที
หนุ่มประกายดาว
่ ที่พี่แต้มแจ้งไว้ว่าเขาเป็นไม้พื้นเขียวแล้วก็ลายแดง
พื้นเขียวลายแดงนะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ทีนี้นั่นแหละสิ่งที่มันจะแยกออกไปยิบย่อยอีกทีก็คือความขีดของ ของลายแดงเขานั่นแหละ
หลุด เป็นลายไอ้นี่ไหมทองมาต้นหนึ่งพี่แต้ม
อือหือ
อ๋อ
ดีงาม
เออมันหลุดมา แม่เดียวกันนะครับเนี่ย
หลุดมา
แม่แม่เดียวกันหมด
อืม
หมดมากนะ
เออเนาะ นี่ก็พวกนี้ก็จะเป็นพายุนะคะ
เออนั่นแหละต้นชนะที่หนึ่งต้นนั้นแหละ
พายุ
ต้นนี้เหรอคะ
ครับ
ที่ได้รางวัลที่หนึ่ง
อันนี้ได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ที่แฟชั่นไอแลนด์ค่ะ ประกวดกล้วยแดงอินโดแห่งประเทศไทย
เออพี่แต้มพาไปแหละ
ครั้งที่
ครั้งที่หนึ่ง
หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มทั้งเส้นเนี่ยเราจะวางประกายดาวไว้
อ๋อ
สวยงามนี่หน่ออวบอ้วนมาก มีการตัดต้นแม่แล้วด้วยทำสาว
สาว
<laughs> ตัดต้นแม่
ไม่สาวแล้วแหละหายเลย
ไอหายไปเลย แต่ว่าเลี้ยงกลายเป็นไม้เง่าเลยเนาะ
คือหลอดไม่แทง
แต่สวยนะดูหน่อนางเนี่ย
หลอดเขาไม่แทงเรารู้ว่ามีปัญหาเพราะตัดไม่ไม่โผล่ขึ้นหลอดกลางไม่โผล่ขึ้นก็แปลว่า
ดู อ๋อ แต่ดูหน่ออวบอ้วนมากนะ
อ่า
อืม
สวยงาม
อวบมากอวบมาก
พี่ตั้งชอบอ่ะ ชอบไม้เฉดแบบเนี้ย พวกกลุ่มวากิวใช่ค่ะ
สีเขียวเขียว
เขียวเขียวแล้วมาแบบเนี้ย วากิวไหมทองประกายอะไรก็ได้ ขอให้มันเป็นแนวเนี้ย พี่แต้มไม่เคยรู้สึกว่าแบบ ต้องมานั่งแยกนะ ขอให้เป็นเฉดนี้นี่จะรู้สึกละมุนละไมในหัวใจมาก ส่วนนี้จะเป็นแดงอินโดทั้งหมดนะคะ
ต้นใหญ่
จะไม่ได้มี เอฟ บี เอฟ บี จะอยู่ข้างหน้า
อ๋อ อันนี้คือแดงเดียวแดงอินโดทั้งหมดเลย
แดงอินโดใช่ค่ะ แดงอินโด แต่ลายก็จะต่างๆกันไป ก็แดงอินโด
อันนี้ก็แดงอินโดเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาออกเขียว
ใช่ค่ะ เขาแบบเหมือนอีกหน่อยน่าจะน่าจะเขียวล้วนแล้วมั้งเนี่ยน่าจะเริ่มทิ้งแดงอ่ะ
เพราะลูกเขียวหมดเลย
อ๋อลูกเขียว
ตอนนี้ลูกเขียวหมดเลยพี่แต้ม
ค่ะ อืม
แต้ม
ใช่ค่ะประมาณนี้
ถ้าสมมติว่ามีคนสนใจอยากจะติดต่อ
มาที่ สวน มาที่สวนที่หนองจอกนี้ได้เลยค่ะเบอร์โทร
เบอร์โทรได้ไหมคะ เบอร์โทรเฮียเบอร์โทรอะไรคะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้านะคะอ๋อก็ติดต่อเฮียซ้งได้เลยนะถ้าจะเข้ามาหรือว่า
ครับ ครับ
จะซื้อต้นไหนสนใจต้นไหนนะคะ ตอนนี้เราก็มาภาคต่อกันนะคะที่
อ่าภาคสอง
คอมมนาดเนาะก็เป็นบูธเฮียซ้งเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีต้นอะไร
อ่า ค่ะ ไป อ่า
ที่ยกมาขายที่นี่บ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่เนาะ
ที่นี่เราก็จะยก แบบ เล็กๆน้อยๆมานะคะเพราะติดหนุกๆนะ
ไม่ได้เอากล้วยแดงมาเลย
ด้านด้านนี้กล้วยแดงนิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
อ๋อมีมีมีกล้วยแดงนิดหน่อยก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นกล้วยแดง
ใช่ค่ะกล้วยแดง
ก็จะมีราคาอยู่อ๋อ
ราคาแปะอยู่นะคะสาม
สามพันห้า
หลักพันค่ะใช่
ประมาณนี้
มียูคาตัน
อ๋อยูคาตันนี่ก็ขายเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ยูคาตันนี่ราคาเท่าไหร่คะพี่
ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาสองพันห้าร้อยบาทนะคะอันนี้
กอละสองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้ายูคาตันแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ด่างเนาะ
ยังค่ะ
เฮียกำลังบอกว่ากำลังฝึกก่อนฝึกเลี้ยงก่อนเดี๋ยวเอาตัวด่างมาทีหลัง
ใช่ค่ะ
มันคล้าย Serendipity เหมือนกันเนาะ
เนาะคือคือถ้าด่างปุ๊บเนี่ยพี่ตั้มก็มองว่าแบบเอาเฮ้ยเป็นเป็นแฝดพี่เหมือนเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อ ใช่ไหม เหมือนเหมือนเหมือนใช่เหมือนเหมือน
อืม
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นโอกินาว่า
อันนี้ก็ โอกินาว่า
กระถางเท่าไหร่คะ
สองพันค่ะ
สองพัน
อันนี้สองพันนะคะราคาสองพันบาทก็คือถ้าใครไม่ได้ไปที่สวนช่วงนี้ก็คือขายที่พรมนาถถึงวันที่เท่าไหร่คะพี่
ยี่สิบเก้าค่ะ
ถึงวันที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ
เนาะ
จริงๆงานหลักๆเขาเป็นงานทุเรียนเพียงแต่ว่ามันจะมีบางโซนที่เอาไม้ประดับมาตั้งเป็นบูธยกใช่ค่ะใช่
มาแซมแซมด้วยเผื่อใครอยากซื้อต้นไม้อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่เป็นสีสัน
อ๋อประกายดาวก็มีเยอะเลย
ประกายดาวประกายดาวนี่กอเท่ากอ
อย่างนี้ราคายังไงคะ
อยู่ที่สามพันบาทค่ะ
ราคาสามพันบาทต่อกระถางเท่ากันหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเท่ากันหมดเลย
ราคาดีงาม
ราคาดีงามมาก
ค่ะ เหมือนกันด้านนี้
นี่นะคะด่างทุกใบ
กระถางนี้ห้าพันนะคะ
อ๋อกระถางนี้ห้าพันเพราะว่าใหญ่กว่าใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ ใหญ่กว่าค่ะ ฟอร์มสวยค่ะฟอร์มสวยโอกินาวะสองพันห้า
อันนี้โอกินาวาสองพันห้า
สามพัน
สามพัน
สองพันห้า
สองพันห้านะคะ
ค่ะส่วนพวกนี้คือช้างเหลืองสามพันห้า
ช้างเหลืองสามพันห้าหมดเลย
ทั้งหมดใช่ค่ะอันนี้ก็คือ
โอ้
ไหนเงินด่างขาว
ไหลมาด่างขาว
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
ใช่แล้วเรายังมีตัวช่วยในการเลี้ยงไม้ด่างนะคะตัวนี้คือ
อ๋อ
ทองดีนะคะเป็นตัวที่ช่วยให้ไม้มีสีทองเด่นชัด
อ่า
ใช่ค่ะ
กระปุกเท่าไหร่คะพี่แต้ม
กระปุกละอันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะส่วนอันนี้ลาดีลาดีนี่คือ ง่ายๆคือเป็นลาที่เป็นตัวดี เขาจะไปช่วยจัดการพวกลาร้ายๆในกระถาง
ในกระถางก็คือแค่โรยๆไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเขาจะเป็นตัวดีที่ไปกินไปกินตัวร้าย
อ๋อ
อ่าฮะตัวนี้
อย่างนี้อันเท่าไหร่คะกระปุกเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ค่ะสี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
อืม
โอ้ก็เหมือนเดิมนะคะเบอร์ก็เป็นเบอร์เฮียซ้งเลยอันนี้โทรไปเฮียซ้งรับเลยใช่ไหมคะ
เหมือนเดิมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
สวน่เฮียซ้งหนองจอกนะคะอ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าใครสนใจก็มาติดต่อที่ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เจ็ด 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 ห้า นะคะงานที่พอมานาถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครที่สนใจต้นไม้ของเฮียซ้งนะคะ เดี๋ยวยุ้ยทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ